กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผมมา Pokemon ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเซิร์ฟเวียดนามตอนนี้ มีแค่เวอร์อ่าเซิร์ฟสองเองนะ เดี๋ยวเราจะเล่นเซิร์ฟสองกันเนาะเป็นหลักเลยนะครับผมว่าเพิ่งเปิดเลยนะผมไป ก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะแนะนำร้าน OverTopup ของเรานะฮะมีเกมเยอะแยะมากมายใน store ไทยให้ท่านเลือกสรรนะฮะท่านต้องการเกมอะไรก็จัดไปเลยเลยครับผม อ่าใครต้องการเติมเกมยอดนิยมอย่างนิเกะตอนนี้ก็ร้านเรารับเติมนะเดียเอลล่า บิตคอยร้านเราก็รับเติมนะฮะราคาถูกสะดวกปลอดภัยประหยัด อ่าตังในกระเป๋าท่านแน่นอนนะฮะแล้วก็เติมง่ายเติมไวแน่นอนนะไม่มีอะไรมากมายนะฮะแค่ทำตามที่แอดมินเขาบอกนะฮะก็แค่นั้นเองง่ายๆนะฮะก็ฝากร้านโอท็อปอ่า OverTopup ของเราด้วยนะครับผม เพิ่งตื่นนะพูดผิดพูดถูก เอาแล้วครับผม Pokemon นี่ก็เป็นผมก็เป็นติ่งของ Pokemon นะฮะทุกเวอร์ชั่นผมเล่นหมดแล้ว แต่เวอร์ชั่นนี้คือเจ๋งสุดเลยนะฮะภาพนี้สวยนะฮะมีโค้ดแจกด้วยนะครับผม เออนะนี่ มาแล้วครับผม มิวทู อยู่ก็หลุดมาจาก การคุมขังนะฮะ โอ้โห อย่างเท่อะ ดูดิภาพแม่งโคตรสวยอะ อันนี้ย้ำนะฮะใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ เออไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อันนี้เป็น Pokemon ใหม่ล่าสุด ในเวอร์ชั่นอ่านี้เลยนะฮะ สองพันยี่สิบสอง เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามนี่เองนะฮะ นี่ตัวนี้มาช่วยนะโคตรเท่ แต่ไม่มีภาษาอังกฤษนะ เป็นเวียดนามก็ไม่เป็นไรขอให้แปล ขอให้แปลใน Google Translate แล้วมันมันโอเคก็พอแล้วนะ นี่ฮะพอตื่นจากฝันก็ เอ้ยเราไม่ได้ฝันนี่ เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง ไปดีกว่า ไปคลิปข้ามเลยเสียเวลา เอาละครับดูฉากนะฮะ ฉากหน้าน่ารักเนาะมาถึงก็ให้เปิดกระชาเลยครับผม มันก็คล้ายๆภาษาอังกฤษนะเวียดนาม ก็จำได้ง่ายๆอยู่ เดี๋ยวผมพา stream ด้วยเกมนี้นะฮะ พอเรามีติ่งติ่ง Pokemon อยู่ใน stream เราอยู่แล้วนะฮะ แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยเล่นยาวนะ แต่อันเนี้ยน่าจะมันอยู่เพราะภาพมันสวยมากนะ อ่านี่ได้เต่านะครับผมสี่ดาว เจ๋งไม่เจ๋งยังไงเดี๋ยวค่อยไปแปลใน stream แล้วกันเนาะ อ่า ภาพสวยมากนะฮะ โอ้โหยังแจ่มเลยอย่างเงี้ยผมชอบนะ ไม่ต้องทำร่างแบบ เอส ดี แบบตัวเล็กเกินไปอ่ะอย่างนี้เลยนะนี่ อย่างนี้เลยนะ นี่ก็จัดทีมลงไปครับผม มีอยู่สามตัวนะฮะ แต่ดีนะที่มันแจกเต่ามาเนาะ เนี่ยมาถึงก็เปิดฉากเลยครับผม ดูนะฮะฉากหลังสวยงามมากนะฮะ ปิกาจู โอ้โหปิกาจูเวอร์ชันนี้น่าจะเก่งเว้ยตีหมู่อ่ะ อันนี้ก็เป็นนกเนาะ นกก็เป็นหมู่เว้ย เต่าเป็นแท้ง หมู่ไหม ก็ยิงหมู่ครับอย่างนี้ง่ายเลยครับผมแจกตัวฟาร์มหมู่มานะ อ่าเล่นเซิร์ฟสองนะเดี๋ยวใครเห็นคลิปแล้วก็เล่นรอเลยครับผม เดี๋ยวผม stream ตอนหัวค่ำว่าตอนกลางวันผมมี stream อีกเกมหนึ่ง นี่ฮะ ผ่านระดับ เอส เอส เลยนะฮะ ไม่ติดครับภาษาไม่ติด <laughs> เอามันอย่างเดียว ใครจะเล่นก็เดี๋ยวเล่นกับผมตอนหัวค่ำแล้วก็เดี๋ยว ผมแปลให้อยู่แล้วนะแต่ละตัว อู้ฉากนี้ยิ่งสวยครับนี่ฉากพระอาทิตย์ใกล้จะตกอันนี้ก็น่าจะเป็นอัตโนมัตินะฮะแล้วก็คูณสอง อย่างนี้เลยครับง่ายๆเออ นี่อัตโนมัติแบบตั้งแต่ เวฟสองเลยเงี้ยค่อนข้างจะง่ายเลย จัดไป แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยชอบอัตโนมัติหรอกผมชอบเล่นมือ ว่าผมจะลอง skill ก่อนว่าตัวไหนเป็น skill อะไรบ้างนะฮะ อย่างเช่นเห็นไหม Pokemon มีมีตัวขวามือมาช่วยด้วยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเล็กๆเนี่ย เนี่ยกดแล้วเลือก นี่ไงกดแล้วเลือกมังกรมาเป่าได้ด้วยนะฮะนี่แต่ละตัวสามารถใช้ท่าไม้ตายขวามือได้ เหมือนกับเอาตัวละครสำรองมาใช้เออมาอยู่ในนั้นนะฮะ ขออนุญาตตั้งชื่อนะฮะ ผมก็จะไม่รีนะเล่นเลย เสียเวลา อันไหนผู้ชายผู้หญิงวะ อ้าว M to game ไม่ได้ฮะ ต้องเป็น M to game อ้าว ชิบหายแล้ว เปลี่ยนชื่อใหม่ไม่ได้เหรอ อ่าครับผมไป นี่ฮะ อ่ะ ต่อนี้ครับผม อ่า ขอดบกาแฟก่อนนะฮะ <laughs> ไปลุยต่อนะฮะ แอบดบกาแฟอย่าไปว่ากันนะฮะ เพิ่งตื่น อ่า ต่อไปก็ด่านต่อไปเลยนะฮะผม อ่า ต่อไปก็เจอนี่ฮะ กบกับไอตัวน้องชมพู ตัวละครสวยอยู่นะ มันเหมือนจะตัวใหญ่ๆ แต่ว่าบางทีตัวละครบางตัวก็เล็กจิ๋วเดียวเองนะ <laughs> ดูอย่างกวางดิ นี่ นี่ใช้ท่า Pokemon ช็อตไปก่อน ไปเยี่ยงแน่ มังกรซ้ำอีกที ไปเยี่ยงเรียบร้อยนะฮะ อ๋อ นี่เวฟแรกครับผม อ่า นี่ฮะ ยิงต่อไปนะฮะ แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายเหมือนเดิม เอ้ย ท่าไม่ตายเปลี่ยนเป็นกบว่ะ <laughs> กบมาไงวะเนี่ย อ่า ใส่เข้าไปต่อนะฮะ นี่ฮะ ใช้กบนินจา ตัวเก่งของเราไปเยี่ยงเข้าไปเรียบร้อยเลย รับรอง เอส เอส นะฮะ แล้วตรงนี้ นี่ครับผม มาถึงก็ให้อัพ Pokemon นะฮะ ตอนนี้เราเป็น rank B นะ ตอนแรกตัวแถมเป็น rank A นะฮะ นี่ก็จำรายละเอียดเมนูให้ได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องกดตรงนี้ เหมือนเป็น skill หรือเปล่านะ skill สาม skill สี่ นะฮะ แล้วก็กดเงินตรงนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ skill นะครับ เป็นขอบนะฮะ หาของมาอัพขอบ นี่แล้วก็ reset ตรงนี้นะผม เฮ้ย มัน reset อะไรวะ อ๋อ reset skill ได้ประมาณนั้น ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาลองนะฮะ ตอนนี้มันสอนอยู่ อ่า ต่อไปด่านต่อไปนะผม มันจะมี ซี พี ของด่านด้วยนะ โอ้โห งานดีมากผม ผมชอบมากแบบนี้ หามานานตั้งแต่ incoming นะฮะ incoming สาบสูญไปก็หาตั้งนานนะฮะ สาวก Pokemon ต้องตื่นแล้วครับงานนี้ เห็นคลิปนี้โปรโมทแล้วต้องตื่นนะจ๊ะ อย่าลืมนะ ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยร้าน OverTopup ของเรานะฮะ ไม่ว่าเป็นเกม store ไทยที่ไหน อ่า ใหญ่ๆเรามีหมดเลยนะจ๊ะ ทักไปที่เพจเนี่ย หรือว่าไม่ไม่อ่าไม่แน่ใจก็ดูว่าเกมนี้พี่เขารับเติมหรือเปล่าก็ อ่าแคปโปรโมชั่นแล้วก็ไปถามเราที่เพจได้เลยฮะ จะมีแอดมินคอยบริการ ลิงก์ปักหมุดนะฮะ กดแสดงเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะฮะ กับปักหมุดอยู่ใน อ่า อยู่ใน stream ทุกครั้งเหมือนกันนะฮะ แชป อ่า ต่อไปก็ด่านต่อไปนะฮะ ดูภาพสวยผมประทับภาพ ประทับใจภาพมาก ผมขอกด auto แล้วกันนะฮะ ง่ายๆไปเลย นี่โจมตีหมู่นะฮะ อัพมาก็แรงขึ้นนะผม เนี่ยมีสัญลักษณ์ไอคอนเกาะแตกหักดาบแล้วก็มีเนาะ มีหมด อันนี้เป็นบอสนะ ตัวต้นไม้ อ่า ตัวต้นไม้เป็นบอสนะฮะ นี่เรียกอันนี้มาเผา <laughs> เป่าทีเดียวร่วงเลย แสดงว่า Pokemon นี้ใช้ได้แปดตัวนะฮะ จริง ผมสังเกตแล้วมีสี่ตัวอ่าหลักแล้วก็เอ่อ สี่ตัวสำรองขวามือใช้ skill แล้วก็มี guild war ด้วยเลเวลสิบสองนะฮะ นี่ แล้วก็กินน้ำยาไป อย่าเพิ่งไปอัพเยอะเนาะ เราอัพตัวนี้ดีกว่า <laughs> เพราะตัวนี้มันรู้สึกว่า มันไอ้นี่กว่าเนาะ อันนี้ไม่ต้องอัพมันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่แจกดีกว่า อันนี้ก็อัพขอบนะครับผม อันไหนไม่มีก็ไปกด ไปกดกวาดล้างมาเนาะ เฮ้ย <laughs> คนเริ่มเล่นเยอะนะ รู้สึกจะ เออ มีหมุนๆหน่อยๆนะ แล้วก็ skill นะครับผม สามารถ reset skill ได้อย่างที่เขาบอกไป ไม่แน่ใจนะว่า skill ไหนเป็น skill ท่าไม่ตาย อันแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าใช้ใช้ไปก่อน อ่ะ มีแค่นี้เนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปอัพมันนะครับผม ก็ไปดูระบบการแจกนะฮะ โค้ดแจกนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะ โค้ดไม่รู้ใส่ตรงไหนนะ เออ เดี๋ยวดูหาพร้อมกันนะผม อันนี้น่าจะเป็นเติมรายรายวัน โค้ดแจกก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ เฮ้ย เห็นแล้ว gift code ตะกี้ข้างล่างนะฮะ เนี่ย gift code ก็ <coughs> เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ใต้ description เหมือนเดิม ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวผมลองโค้ดแรกก่อนแล้วกันนะฮะ ปิกาจูนะฮะ โค้ดแรกนะฮะ ได้ไหม โอ้ได้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่โค้ดให้ดูเลยแล้วกัน เพื่อนๆก็ใส่ตามแล้วกันเนาะ เผื่อคนไม่ได้ดู เผื่อคนชอบหาว่า เออพี่ครับ อ่า ใต้ description อยู่ตรงไหนเนี่ย ก็คือกดแสดงเพิ่มเติมมันจะเห็นอยู่ใต้คลิปอะเนาะ เออ บางคนก็ไม่ยอมกดแสดงเพิ่มเติมเลย มันก็จะไม่เห็นนะเนาะ อ้าว Pokemon ใส่ไม่ได้ ปิกาจูใส่ได้ อะไรครับเนี่ย ต้องรีบใส่นะ บางทีโค้ดบางโค้ดแม่งก็ใช้ไม่ได้อะ อ้าว เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องมีปัญหาแน่ๆเลย อ่ะ มันต้องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับผม นี่ ผมรู้แล้วอะไร เออ เราลืมเล่นบั๊กนะฮะ จริง ใส่ได้ทุกโค้ดแหละ แต่ว่าเราลืมเว้นวรรคแค่นั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเอาโค้ดตะกี้มาใส่ Pokemon นะ อ่า แล้วก็ กดถอยหลังให้สุดนะครับผม เห็นไหม มันจะมีเว้นวรรคของมันอยู่นะฮะ นี่ถอยให้สุดเลย สามโค้ดแล้วนะ อ่า แล้วก็มันมีประมาณหกโค้ด อ่า นี่สี่โค้ด ใครมีมากกว่านี้ก็บอกได้นะ นี่นะ ต้องเว้นวรรคข้างหลัง เพราะว่าเวลา Copy มาปุ๊บ มันจะเว้นวรรคให้เราอัตโนมัติเลย วันไหมล่ะ สี่แล้ว ต่อไปห้านะฮะ เดี๋ยวนะ ลืมว่ะ เอ้า ลิซาดอน อ๋อ โค้ดต่อไปลิซาดอนนะฮะ เอ้า เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เริ่มแล้ว เริ่มหน่วง คนเล่นเยอะ เดี๋ยวนะ Copy มาเกิน ใส่ตามได้เลยนะ อ่า ลิซาดอนนะผม ต่อไปก็โค้ดสุดท้าย เลโควซ่านะฮะ เป็นชื่อหมดเลยนะ เอ ครบทุกอย่างนะครับผม อ่า ได้อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ว่าเดี๋ยวเกมจะยาว อ่า ใครสนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะฮะ เกม Turn-based ที่ ที่ดีเลยนะฮะ เหมือน Incoming แต่ว่าดีภาพสวยแล้วก็ระบบก็ต้องเปิดเยอะๆ มี Guild War ด้วย Guild War ก็น่าสนใจเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆ แล้วก็วงการข่าวสารเกมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า